สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เจ๊เกียวจะพาเพื่อนๆมาดูเครื่องมือทำมาหากินนะคะ สมัยที่เจ๊เกียวยังเย็บผ้าอยู่ นั่นคือจักรอุตสาหกรรมนั่นเอง มาชมกันเลยนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน จักรอุตสาหกรรมนะคะ เป็นจักรใหญ่ค่ะ ในสมัยก่อนเราจะใช้จักรเล็กๆนะคะ แล้วใช้เท้าถีบนะคะ เหยียบ เพื่อให้จักรหมุน แล้วก็เย็บผ้า แต่สมัยใหม่นี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วค่ะไปชมกันเลยค่ะ วิวัฒนาการใหม่นะคะของเราแตกต่างจากโบราณไปเยอะเลยค่ะ สมัยโบราณนะคะ เราจะใช้จักรที่ใช้เหยียบด้วยเท้านะคะ จะไม่ค่อยมีมอเตอร์ มีประยุกต์ใช้มอเตอร์ก็เป็นลูกเล็กนะคะ ความเร็วก็จะระดับหนึ่ง หรือเราเรียกง่ายๆว่าจักรเล็ก แต่สมัยใหม่นี้จะเป็นจักรใหญ่ เป็นจักรอุตสาหกรรม ซึ่งมีมอเตอร์นะคะ อยู่ใต้จักร มอเตอร์นี้นะคะ ใช้ไฟแรงสูงมากนะคะ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะคะ มีแป้นเหยียบนะคะ ซึ่งใหญ่มากนะคะ วิธีการเย็บผ้านะคะ ด้วยจักรอุตสาหกรรม เวลาที่เราจะเหยียบจักรเนี่ยนะคะ ให้เดินหน้าเนี่ยเราก็เหยียบไปข้างหน้านะคะ คือเวลาจะหยุดปุ๊บ เราก็ใช้ส้นเท้ากดลง ก็คือหยุด สะดวกสบายค่ะ มีขั้นตอนการร้อยด้ายก็คล้ายๆกันกับจักรเล็ก แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ เย็บไปด้วยและกรอด้ายไปด้วย และความเร็วของจักรนี้สามารถผลิตผลงานได้รวดเร็วทันใจนะคะ จะเย็บงานหนัก เช่นผ้ายีนหนาบางได้หมดเลยค่ะ จากอุตสาหกรรมตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีทีเดียว งานผ้านี้นอกจากจะเย็บอย่างเดียวแล้วนะคะ ก็ยังมีส่วนที่ สำคัญมากก็เช่นโพ้งริมค่ะ ริมผ้านะคะ ถ้าไม่ได้โพ้งจะหลุดลุ่ยง่าย นี่คือเครื่องโพ้ง เครื่องโพ้งนะคะ ของเจ๊เกียวยังเป็นรุ่นเล็กอยู่นะคะ ไม่ใช่แบบอุตสาหกรรมค่ะ งานผ้าทุกอย่างนะคะ ต้องมีนะคะ ทั้งจักรเย็บและจักรโพ้งของคู่กันค่ะ มีสองอย่างนี้ก็ทำมาหากินได้แล้วนะคะ งานหนักงานเบาเราใช้สองตัวแค่นี้เพียงพอแล้วค่ะ สามารถสร้างรายได้ในครัวเรือนด้วยนะคะ และขอขอบคุณในการรับชมนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ